อุปสรรคของรักออนไลน์ก็คือระยะทางนะคะ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ความรักครั้งนี้เป็นจริงได้ ไม่ใช่เพียงแค่ฝันลมๆแล้งๆนะคะ จะทำอย่างไรที่เราจะเปลี่ยนรักออนไลน์ของเราเนี่ยเป็นรักแท้ได้ วันนี้เรามาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอย่างไรเราจะทำให้รักออนไลน์ของเราเนี่ยสมหวังได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีความเชื่อก่อนค่ะว่ารักแท้มีอยู่จริงบนโลกออนไลน์ค่ะ มีหลายๆคู่นะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะ ได้แต่งงานอยู่กินกันนะคะ แต่หลายคนค่ะ หลายคนค่ะ คุณ ถ้าคุณยังขาดความศรัทธา ความเชื่อความศรัทธาตรงนี้นะคะ ว่ารักแท้มันมีอยู่จริงค่ะ บนโลกออนไลน์นะคะ การที่คุณจะใช้ความอดทนรอคอยนะคะ ก็เป็นไปได้ยากนะคะ แน่นอนว่าความรักออนไลน์เนี่ยมันทรมานค่ะ มันทรมาน มันต้องใช้ความอดทนอย่างสูงมากเลยนะคะ ทรมานกับความคิดถึงเอ่ย ทรมานกับการเฝ้ารอคอยที่จะได้มาอยู่ด้วยกันนะทรมานกับการที่เฝ้ารอคอยที่จะได้มาเจอกัน ถึงแม้ว่าเส้นชัยของความรักเนี่ยมันจะไม่ใช่การแต่งงานก็ตามทีนะคะ เพราะว่าการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของคนที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้การปรับตัวนะคะ จับมือฟันฝ่าอุปสรรคกันอีกเยอะเลยนะคะ แต่นั่นมันก็ยังดีกว่าการที่เราจะต้องเปล่าเปลี่ยวใจ อยู่คนเดียวไร้เพื่อนคู่คิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จให้รักออนไลน์ของเราเนี่ยสมหวัง ซึ่งข้อแรกเลยนะคะ การที่คุณจะทำให้รักออนไลน์ของคุณสมหวังได้นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องรู้จักเลือกค่ะ รู้จักเลือกหาคนที่เขามีเป้าหมายเดียวกับคุณนะคะ ผู้ชายคนนั้นจะต้องอยากที่จะมีชีวิตคู่ อยากที่จะต้องการหาใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตของเขานั่นเองค่ะนะคะ มันจะเสียเวลามากๆเลยนะ ถ้าคุณไปคุยกับคนที่เขายังรักสนุกอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมกับการที่จะมีครอบครัว ยังอยากที่จะแบบว่าหากินหาเที่ยวหาสนุกไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้นะคะ ถ้าคุณพบว่าคู่สนทนาของคุณนะ ยังอยู่ในเว็บเดทอยู่นะ หรือยังคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่นะ ไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวแบบนี้นะคะ ขอให้คุณเผื่อใจไว้เลยค่ะว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณแน่นอนนะคะ คุยได้นะ คุณยังสามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้นะคะนะ เรียนรู้กันไปได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องบล็อกเขานะคะ ไม่จำเป็นต้องเลิกคุยกับเขานะคะ เพียงแต่ว่าคุณให้ใจเขาค่ะ ให้เท่ากับที่เขาให้เรานะคะ เขาให้เรามานิดเดียว เราก็ให้เขากลับไปนิดเดียวแบบนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื่อสัตย์กับเขานะ บอกเลยค่ะว่าหลายคนนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ของเราเนี่ยนะคะ รักเดียวใจเดียวคบเป็นคนๆนะคะไม่ชอบคบซ้อนแบบนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะแต่คนที่จะได้สิทธิพิเศษตรงนี้ของคุณไปนะเขาจำเป็นที่จะต้องรู้คุณค่าตรงนี้ของคุณด้วยนะคะถ้าคุณไปให้สิทธิ์กับคนที่ผิดนะคะสิทธิ์กับคนที่ผิดคืออะไรกับคนที่เขาไม่ได้ให้ใจคุณกับคนที่เขาไม่ได้รักคุณกับคนที่เขายังคุยกับคนอื่นอยู่กับคนที่เขายังไม่รู้จักพอแบบนี้คุณให้สิทธิ์ผิดคนค่ะนะคะคุณให้ความซื่อสัตย์กับคนที่ผิดคนกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าตรงนี้ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นค่ะการที่เราจะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเราจะให้ใจใครนะคะใครเราจะให้ความซื่อสัตย์เขาไปแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องดูด้วยค่ะให้กับคนที่ถูกที่ควรนะคะที่สมควรที่จะได้รับมันนะคะอย่าไปซื่อสัตย์ไปรักเดียวใจเดียวกับคนที่ผิดๆนะคะคุณจะรู้ว่าคุณจะมันจะเสียเวลาเปล่ามากเลยนะคะ สองถึงสาม ปีนะคะคุณจะรู้ว่ามันไม่คุ้มกับเลยกับการที่เราเนี่ยให้ใจเขาไปหมดทั้งใจแล้วเขาไม่ยอมให้ใจเรามาแบบนี้การที่เรายังไม่เจอคนที่ใช่นะคะการที่เราจะหาเป้าหมายใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะกับการที่คุณจะหาคนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตของเราการที่เรานะคะยังไม่ได้เจอคนที่ใช่สำหรับเรายังไม่เจอคนที่เขาซื่อสัตย์กับเรามีเราเพียงคนเดียวเนี่ยการที่เราจะหาคนอื่นเข้ามานะคะมันเป็นวิธีการที่ save ตัวเรามากที่สุดค่ะ save ตัวเรา save ใจเรานะคะเราจะได้ไม่เสียใจมากเกินไปใครจะไปรู้ว่าเนื้อคู่ของคุณอาจจะรอคุณอยู่ข้างหน้าก็ได้นะคะถ้าคุณนะคะปักใจอยู่กับคนคนนี้คนเดียว สามสี่ ปีแล้ว ห้า ปีแล้วนะคะถ้าคิดว่ามันยังไม่ใช่ลองนะคะให้โอกาสเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะได้ไปพบเจอคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วคุณจะรู้ว่า สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันรอคุณอยู่ในอนาคตแน่นอนว่าคุณจำเป็นที่จะต้องกล้าถามนะคะในจุดนี้นะคะการที่คุณจะรู้ได้ว่าเป้าหมายเนี่ยของเขาเนี่ยตรงกับคุณหรือเปล่าคุณจำเป็นต้องกล้าถามค่ะถามเขาไปได้นะคะว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรนะคะถ้าเขายังบอกว่าเขาต้องการเพื่อนเที่ยวเพื่อนนอนคู่นอนแบบนี้นะคะคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลาให้ใจกับเขามากมายนะคะแต่ถ้าผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่ ถ้ามันคลิกกันนะคะแล้วมันเป็นไปได้ในอนาคตก็อยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะตรงนี้ค่ะก็อยากให้คุณเก็บไว้พิจารณานะคะเวลาที่เราจะเลือกเป้าหมายของเรานะคะคือสิ่งสำคัญนะเราจะได้ไม่เสียเวลาสรุปนะคะการที่เราจะให้ใจใครนะคะการที่เราจะให้ใจของเราไปกับใครนะคะคนคนนั้นเขาจะต้องรู้ถึงคุณค่าของเราตรงนี้ด้วยนะคะเลือกคนที่มีเป้าหมายตรงกับเราค่ะข้อที่สองนะคะข้อที่สองค่ะคือการที่เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะความรักนะคะเวลาเรา อยากจะเจอความรักดีๆ ความรักที่แท้จริงเข้ามาสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ การที่เราตั้งความหวังไว้สูงเนี่ยนะคะ การที่เราแบกความหวังกับการหาคู่ออนไลน์มากเกินไปเนี่ยนะคะ มันเป็นดาบสองคม มันเป็นการกดดันทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัวผู้ชายด้วยนะคะ การที่คนสองคนเนี่ยมาทำความรู้จักเรียนรู้กันเนี่ย อย่าเพิ่งให้เขามารับผิดชอบความรู้สึกเราค่ะนะคะ หลายคนพอคุยกันไปสักพักหนึ่งคุณจะต้องรับผิดชอบความรู้สึกฉันนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คุณจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในชีวิตเราอีกต่างหากนะคะ อย่าเพิ่งไปสร้างภาระให้กับเขาค่ะนะคะ ให้คิดแบบแฟร์ๆว่าเรามาเป็นเพื่อนกัน เรามาหาเพื่อนใหม่บนโลกออนไลน์นะคะ ถ้าจริตของเราและเขาเนี่ยตรงกัน เป้าหมายเราตรงกันนะคะ นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่คุณทั้งคู่จะได้มีที่พึ่งทางใจเป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ แต่ถ้ายังไม่ใช่ทั้งเขาและคุณก็ยังมีโอกาสเลือกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันได้อีกทั้งคู่ คนทั้งคู่นะคะ คือคุณยังมีโอกาสที่จะเลือกคนที่ใช่ คนที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตนะคะ นะ ถ้าคุณคิดได้และสื่อแบบนี้ไปให้ผู้ชายรับรู้นะ นะ คิดได้นะ ต้องสื่อสารออกไปด้วยนะคะ ให้ผู้ชายรับรู้ค่ะ เขาจะได้มีความรู้สึกสบายใจ ที่จะได้พูดคุยกับคุณ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องรับผิดชอบความรู้สึกของคุณไงนะคะ สำหรับคนที่มือใหม่นะคะ มือใหม่เลยนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาในการแชทอะไรแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งรีบนะคะ ให้เก็บเกี่ยวก่อน ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนค่ะนะคะ ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาค่ะนะ มันคือการเรียนรู้ จังหวะและเวลาในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะคะ บางคนเข้ามาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะคะ ประสบความสำเร็จเลย บางคนอยู่ในวงการแชทมาแล้ว สี่ห้า ปีแล้วก็ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่เลยนะคะ ดวงที่จะมีคู่หรือไม่นั้นเป็นส่วนหนึ่งค่ะดวงนะคะที่เราจะมีคู่หรือเปล่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งเลยนะคะ ส่วนหนึ่งใหญ่ๆเลย ก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องมีความใฝ่รู้ค่ะ ความใฝ่รู้ ความที่คุณต้องการที่พัฒนาตัวเองเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าคุณอยากมีคู่ต่างชาตินะ ถ้าคุณอยากมีแฟนฝรั่งอยากมีคู่ต่างชาติ แต่คุณไม่เรียนรู้เลยว่าโลกออนไลน์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะคะ คุณไม่เรียนรู้เลยว่ามันมีเว็บเดทอะไรบ้าง คุณไม่เรียนรู้เลยกับการที่เราจะทำยังไงให้ถ่ายรูปออกมาสวยๆ คุณยังขี้อายอยู่เลย คุณยังไม่กล้าที่จะเปิดกล้องให้เขาเห็นหน้าเราอยู่เลย กลัวว่าเปิดกล้องมาเขาจะไม่คุยกับเรานะคะ กลัวว่ารูปถ่ายที่เราถ่ายไปเนี่ยเราใช้แอปเยอะใช่ไหม แล้วมันจะเขาเรียกว่ามันหน้าไม่ตรงปกแบบนี้นะคะ ก็เลยอายไม่กล้าคุยวิดีโอกับเขา หรือในกรณีที่คุณบอกว่าคุณภาษาไม่ได้ อันนี้คืออุปสรรคใหญ่สำหรับสาวไทยเลยนะ ที่บอกว่าเนี่ยเขาโทรมาค่ะ แต่เราไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยค่ะ เพราะเราพูดไม่ได้ค่ะนะคะ คุณยังอายที่จะวิดีโอคอล คุณยังไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษนะคะ แบบนี้เมื่อไรจะสำเร็จคะนะคะ นะอยากมีแฟนฝรั่งนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนเรียนรู้นะคะการที่จะมีคู่ต่างชาติได้นะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจบมาสูงเท่าไหนนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณเรียนภาษาอังกฤษมาหรือเปล่านะแต่มันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับความกล้าค่ะนะคะอยู่กับความกล้าล้วนๆเลยนะคะนะเมียฝรั่งหลายคนนะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ดีอะไรมากมายค่ะนะคะแต่เขามีความกล้านะ เขามีความกล้าที่จะกล้าพูดกล้าสื่อสารนะคะพูดผิดพูดถูกขอให้กล้าเข้าไว้ค่ะนะคะแล้วสักวันภาษาของคุณจะพัฒนาขึ้นเองนะคะวันนี้ใครยังไม่กล้าเปิดกล้องยกมือขึ้นนะยกมือขึ้นค่ะรายงานตัวด่วนค่ะใครยังไม่กล้าเปิดกล้องนะคะนะขอให้คุณนะคะเปิดอกเปิดใจเปิดความกล้าออกมานะคะวิดีโอคอลคุยกันนะคะเพราะวิธีการวิดีโอคอลพูดคุยเนี่ยมันจะทำให้รักออนไลน์เนี่ยเป็นไปได้ได้ไวมากเพราะอะไรเพราะมันได้สื่อสารทั้งน้ำเสียงนะคะทั้งความรู้สึกสีหน้าท่าทางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะกลายเป็นความผูกพันกันนะคะแล้วเสน่ห์จะบอกนะเสน่ห์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสวยอย่างเดียวนะคะมันออกมาจากการพูดคุยจากรอยยิ้มจากแววตาพวกนี้นะคะการแสดงกริยาท่าทางหรือบางคนมีมุกตลกอะไรแบบนี้นะคะเสน่ห์มันจะออกมาจากตรงนั้นค่ะคุณจะต้องจำเป็นที่จะต้องโชว์เสน่ห์ของคุณให้ผู้ชายได้เห็นค่ะว่าคุณเนี่ยมีดีอะไรบ้างนะคะขอให้คุณก้าวผ่านความกลัวตรงนี้ค่ะนะคะก้าวผ่านความกลัวครั้งแรกแน่นอนว่าไม่มีใครทำออกมาได้ดีค่ะนะคะคุณจะสั่นนะคะคุณจะสั่นคุณจะกลัวคุณจะพูดตะกุกตะกักอันนั้นนะคะ มันคือสิ่งที่ปกตินะขอให้รู้ไว้นะคะมันเป็นสิ่งที่ปกติที่ทุกคนเป็นนะคะนะภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ของเรานะคะพูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรค่ะนะแต่ขอให้คุณกล้าไว้ก่อนนะคะนะแล้วต่อไปนะคะบันไดขั้นต่อไปคุณจะเก่งขึ้นแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนกล้าก้าวผ่านความกลัวของคุณออกมาให้ได้ค่ะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะใครเริ่มแล้วนะคะใครเริ่มต้นแล้วใครกล้าแล้วรายงานตัวมาด่วนๆเลยค่ะเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้การหาคู่ออนไลน์ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จเลยก็คือการสร้างเสียงหัวเราะระหว่างวันค่ะนะคะเทคนิคมัดใจชายเลยนะคะคือการที่คุณจำเป็นที่จะต้องคุยให้สนุกนะคะซึ่งการพื้นฐานการคุยให้สนุกเนี่ยจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับบุคลิกของแต่ละคนด้วยนะคะแต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างเรื่องซีเรียสกันทุกวันนะคะถามว่าเรื่องซีเรียสคุยได้ไหมคุยได้นะคะทุกสุขคุยได้ปะปนกันได้เพียงแต่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมี มุกตลกตลกอะไรของคุณเนี่ยสอดแทรกเข้ามาบ้างเพื่อการพูดคุยของคุณเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นเส้นตรงนะคะมันจะได้ไม่เป็นเส้นตรงมันจะได้มีสีสันมีรสมีชาติทำให้ผู้ชายเขารู้สึกเนี่ยอยากที่จะพูดคุยกับคุณทุกๆวันนะคะใครก็ตามที่ทำให้คู่สนทนาของคุณหัวเราะออกมาได้นะแนวโน้มนะแนวโน้มเขาจะเสพติดการพูดคุยกับคุณเข้าแล้วนะคะจำไว้นะคะใครที่ทำให้คู่สนทนาของคุณสามารถหัวเราะออกมาได้ยิ่งหัวเราะเปิดปากออกมานะเห็นฟันนะแนวโน้มว่าเขาเสพติดการสนทนากับคุณแล้วนะคะแม้แต่ตัวเขาเองนะคะเขาอาจจะอธิบายไม่ถูกก็ได้ว่าทำไมถึงอยากคุยกับคุณนะและนี่มันเป็นกับดักเลยนะคะกับดักตรงนี้เลยค่ะที่จะนำพาให้ความรักของคุณสมหวังได้เพราะมันจะทำให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกผูกพันขึ้นมาในใจนั่นเองค่ะนะคะการที่คนสองคนเนี่ยพูดคุยกันทุกวันเนี่ยความผูกพันมันเข้ามาไม่รู้ตัวนะเริ่มต้นนะคะทุกคู่นะคะมันก็จะมีความรักความหลงไหลนะคะมันช่วงแรกจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคู่ค่ะนะคะมันจะหวือหวานะคะแต่หลังจากนั้นนะคะมันจะต้องเป็นความผูกพันและก็ความเข้าใจค่ะที่จะยึดเหนี่ยวทำให้คู่ของคุณเนี่ยสามารถจับมือฟันฝ่าอุปสรรคกันไปได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเดินไปถึงจุดจุดนั้นจุดที่เราจะผูกพันกันได้สิ่งสำคัญเลยก็คือการพูดคุยกันทุกๆวันค่ะให้เกิดความรู้สึกผูกพันในใจกันขึ้นมานั่นเองค่ะนะคะกับดักตรงนี้นะคะถ้าใครสามารถทำได้นะคะผู้ชายนะคะเขาจะหลงคุณรักคุณแล้วสุดท้ายนะความรักของคุณจะสมหวังได้แน่นอนค่ะเพราะอย่างที่บอกค่ะความผูกพันมันก่อเกิดขึ้นมาในใจกว่าเขาจะรู้ตัวอีกทีเขาก็ถอนตัวถอนใจไม่ขึ้นแล้วนั่นเองค่ะในส่วนตัวของพี่ทอเองนะคะถึงแม้จะอยู่กันมาหลายปีแล้วนะเราก็ยังหัวเราะนะยังยิ้มกันอยู่ได้ทุกวันนะคะแม้แต่เรื่องเครียดๆเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเรื่องที่สนุกได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะเมื่อวานเนี้ยเราบอกก่อนนอนนะก่อนนอนเราก็บอกคุณจรว่าเนี่ยคุณรู้ป่ะวันเนี้ยฉันรักคุณแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาแฟนตกใจใหญ่เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้มันลดเหลือแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เขาทำอะไรดีๆให้เราหลายอย่างเลยนะเขาอุตส่าห์หยุดงานนะคะพาเราไปนู่นไปนี่นะคะหลายที่เลยนะคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมความรักของ คุณที่ให้ฉันเนี่ยมันลดลงหรือจะเป็นตอนที่เราเลือกซื้อน้ำหอมอันนี้เขาคิดขึ้นมาได้เองนะนะ เราก็บอกว่าใช่ ตอนที่เลือกซื้อน้ำหอมนั่นแหละคือเรื่องของเรื่องนะคะตอนที่เราเลือกซื้อน้ำหอมกันเนี่ยตอนแรกคุณจรแกก็เลือกดมกลิ่นของเขาก่อนนะเขาก็เทสของเขาก่อนเราก็ยังอยู่อีกแผนกหนึ่งของเราใช่ไหมเราก็ดูของเราไป เราเห็นเขาเราก็เดินเข้าไปซึ่งไปถึงเขาก็เทสเรียบร้อยแล้วเขาเลือกเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาดมเราก็ว่าอืมหอมดีนะเออแค่หอมดีนะแต่เราเนี่ยผู้หญิงเราอะเข้าใจไหมเราต้องการเลือกเราเป็นคนผู้หญิงช่างเลือกไงไม่เหมือนผู้ชายที่เขาเลือกปุ๊บนะเอาปั๊บคือตัดสินใจได้ไวนะคะแล้วทีนี้เขาก็บอกเอาอันนี้แหละในในขณะที่เรายังดมกลิ่นอื่นอยู่เลยอะไรแบบนี้นะคะทีนี้เรามีความรู้สึกว่าเอ้าก็เขาไม่ฟังเราอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ดมกลิ่นอะคือฉันนะเพราะว่าฉันเนี่ยเธอฉีดน้ำหอมตัวเธอก็จริงแต่ฉันเนี่ยเป็นคนอยู่ข้างๆเธอและฉันเป็นคนดมกลิ่นนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องถูกใจฉันด้วยใช่ไหมเขาก็บอกว่าเอาก็เธอก็บอกแล้วไงว่าก็โอเคนะก็หอมดีนะใช่ไหมเขาก็สรุปตรงนั้นว่าเราโอเคใช่ปะทีนี้ค่ะคุณจรค่ะเขารู้หลักเขารู้หลักรู้วิธีการปราบตัวเรานะคะเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอาอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าพี่ท้อตอนนี้โยนทิ้งไปให้หมดเลยนะแล้วให้เขาเป็นคนเลือกเสื้อผ้าพี่ท้อเองเอาไหม เอาไหมให้เขาเป็นฝ่ายเลือกเสื้อผ้าให้เราเองเอาไหมเราบอกไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกว่านั่นแหละก็เหมือนกันในบางครั้งนะคะเขาก็อยากที่จะเอ่อเขาเรียกว่าตามใจตัวเองบ้างเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการบ้างเขาบอกว่าตอนนี้เสื้อผ้าของเขาในตู้ทั้งตู้เลยนะเป็นสิ่งที่เราเลือกให้เขาหมดเลยทุกอย่างอะไรแบบนี้นะสรุปสุดท้ายค่ะก่อนนอนค่ะเขาก็หันมากอดแล้วก็บอกว่าถึงเธอจะรักฉันแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ฉันน่ะรักเธอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยทุกวันเลยนะนะคะนะแล้วเราก็จบนะนอนหลับก่อนนอนเราก็ได้เสียงหัวเราะขึ้นมานะคะแทนที่ว่าจะเป็นความอึมครึมความโกรธความงอนกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆจุดเดียวเลยที่เราจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของเรานะคะเราจะดึงความรู้สึกของเราให้ดาวลงไปก็ได้นะคะเราจะงอนเขาทั้งคืนเลยก็ได้นะคะแต่เราไม่ทำเราพูดเราเคลียร์เราจบแล้วเราก็สร้างเสียงหัวเราะกันก่อนนอนแบบนี้นะคะการจบบทสนทนาในแต่ละวันนะคะให้มีแต่เรื่องดีๆเรื่องเสียงหัวเราะแบบนี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญที่คุณทุกคนนะคะจำเป็นที่จะต้องสร้างมันขึ้นมานะคะในระหว่างวันเนี่ยคุณอาจจะงอนคุณอาจจะไม่เข้าใจกันได้นะคะแต่ก่อนหมดวันเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมาปรับความเข้าใจกันให้ได้นะคะคือโลกทุกวันนี้มันเครียดมากพออยู่แล้วนะคะอย่าเอาเรื่องเครียดๆเนี่ยมาบั่นทอนชีวิตคู่ชีวิตรักของคุณเลยนะคะอะไรที่เราสามารถที่จะปล่อยวางได้เราก็วางมันนะคะอย่ามาแบกอย่ามาถือให้มันหนักเอาแต่ใจมากจนทำให้ตัวเราเองเนี่ยเกิดความทุกข์นะคะการที่เราจะประสบความสำเร็จในความรักบนโลกออนไลน์ได้นั้นเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากขึ้นอยู่กับว่า คุณไปฟังใครพูดนะคะนานาจิตตังเลยนะคะเพียงแต่ว่าการที่เราเนี่ยจะเอาข้อมูลลบๆเข้ามาบั่นทอนจิตใจเราเนี่ยกำลังใจของเราเนี่ยมันก็จะวูบตกลงใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญณตอนนี้เลยนะคะกำลังใจคือสิ่งสำคัญการที่ทั้งคุณและเขาเข้ามาเจอกันรู้จักกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่เขาเข้ามาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวคุณนะคะส่วนที่คุณและเขาเนี่ยจะสามารถเดินกันไปต่อได้หรือเปล่าจะได้ครองคู่กันหรือเปล่าเนี่ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนทั้งคู่นะคะความพร้อมของคนทั้งคู่ขึ้นอยู่กับการที่คุณเนี่ยสามารถสร้างความต้องการให้เขาเนี่ยรู้สึกอยากได้คุณไปครอบครองอยากได้คุณไปเป็นคู่ชีวิตหรือเปล่าแบบนี้นะคะการที่คุณสามารถฝึกวิเคราะห์นะคะสถานการณ์ในแต่ละวันได้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคู่ทุกคนนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนนะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และค่อยๆฝึกปรือไปค่ะตรงนี้นะคะชีวิตของเรายังอีกยาวไกลนะคะการที่เราจะไปฝากชีวิตไว้กับใครนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเลือกเลือกคนที่ใช่คนที่คู่ควรคนที่เราไปฝากแล้วเรามีความสุขนะคะชีวิตเราต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะคะคิดไว้แค่นี้ค่ะถ้าไปแล้วชีวิตเราไม่ดีขึ้นไปแล้วต้องมานั่งทะเลาะกันทุกวันไปแล้วจะต้องเกิดความทุกข์แบบนี้อยู่ตัวคนเดียวดีกว่าค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะก็ฝากเพื่อนๆค่ะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะอยากให้ความรักบนโลกออนไลน์ของคุณเนี่ยเป็นรักแท้เป็นรักที่แท้จริงนะคะค่อยๆเลือกหาคนที่เหมาะสมที่คู่ควรกับคุณนะคะแล้วคนที่ใช่คนนั้นค่ะเขาก็จะเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดเลยเหมือนกันนะคะที่ได้คุณไปครอบครองค่ะวันนี้ขอบคุณนะสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยตอบนะคะสำหรับคนที่ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะมุมขวาข้างๆนะคะกดเอาไว้ค่ะนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะจะได้แจ้งเตือนคุณคุณจะได้ไม่พลาดการชมคลิปดีๆแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะอายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า ห้า สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะสวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆ เนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะ ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้น เรียบเนียนขึ้น ลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วย ทาเป็นประจำเพียง สิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ คุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะ ยิ่งเรานะคะอายุ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ เราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะ ดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลย อยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้ เรียบเนียนแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยแบบนี้ กระจ่างใสแบบนี้ ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ